สวัสดีครับทุกคน iPad ใหม่เปิดตัวนะครับ แต่ด้านราคาไปเท่ากับ iPad เก่าคือ iPad mini 5 ที่ผมกำลังจะพูดถึงคือ iPad Gen 8 นั่นเอง ราคาไปเท่ากับ iPad mini 5 ใน online store นะครับไปที่เริ่มที่ iPad mini 5 กันก่อนนะครับ หน้าจอ 7.9 นิ้วขอบเขต P3 หน้าจอ Two Tone นะครับ มีระบบยืนยันตัวตนนะครับ เป็น Touch ID แล้วก็ใช้ชิป A12 Bionic แถมแรมก็ยังเท่ากันคือ3 จิกนะครับ แล้วก็ความจุเนี่ยตัวนี้จะเริ่มต้นที่ 64 ส่วนตัวนั้นเนี่ยจะเริ่มต้นที่ 32 สำหรับตัว iPad Gen 8 นะครับ ทีนี้ตัวนี้นะครับก็ใช้ระบบเสียง 2 ลำโพงนะครับ iPad mini 5 เนี่ยนะครับ แล้วก็เป็น Apple Pencil เวอร์ชัน1 เหมือนกันเลยกับ iPad Gen 8 นะครับ เดี๋ยวก่อนที่ผมจะแจ้งราคาจริงๆ เดี๋ยวอันนี้บอกก่อนนะว่าเป็นราคาในออนไลน์นะครับ ทีนี้ราคานะครับ ราคา 13,900 บาทสำหรับการเปิดตัว แต่ตอนนี้ใน Lazada เหลือแค่ 10,200 บาทเท่านั้นเองนะครับ ถูกกว่า iPad Gen 8 อีกนะครับ แล้วก็สเปค กล้องหลังของมันเนี่ย 8 ล้านพิกเซลนะครับ เป็น HD นะครับ Full HD นะครับ รองรับ Live Photo ส่วนกล้องหน้าเนี่ยเป็น 7 ล้านพิกเซล เป็น HD แบบ Full HD เหมือนกันรองรับ Live Photo เช่นกันนะครับ ตัวนี้จะ FaceTime หรือว่าจะอัดวิดีโอกล้องหน้านะครับ ก็ยังเหลือๆเลยนะครับ เพราะว่าแรมมัน3 จิกก็เพียงพอนะครับ ต่อการอัดวิดีโอนะครับ ตัวต่อไปเลย iPad Gen 8 นะครับ ตัวนี้เปิดตัวที่ความจุ 32 GB ราคาเนี่ยครับ แรงมากแรงได้มากนี่คือไม่ได้แพงนะ ราคาแค่ 1,900 บาทเท่านั้นเอง แต่มีแค่ 2 ความจุคือ 32 กับ 128 นะครับ แล้วก็เป็น Wi-Fi แล้วก็ Cellular นะครับ ตัว iPad Gen 8 หน้าจอ 10.2 นะครับ พัฒนามาจาก iPad Gen 7 นั่นเองนะครับ แล้วก็ความสว่างหน้าจอเนี่ย 500 nit ใช้ชิปประมวลผล CPU A12 Bionic นะครับ แรม3 GB เหมือนกัน และความจุเริ่มต้น 32 สุดที่ 128 GB นะครับ ในส่วนของกล้องหลังเนี่ย 8 ล้านพิกเซลนะครับ เป็น Full HD นะครับ กล้องหน้า 1.2 ล้านพิกเซลนะครับF-stop อยู่ที่ 2.4 ทั้งกล้องหน้ากล้องหลังเลยนะ แต่ว่าการถ่ายวิดีโอเนี่ยมันอาจจะไม่ได้แบบว่า smooth ลื่นไหลนะครับ เพราะว่า ตัวกล้องมันไม่ค่อยมีความละเอียดเท่าไหร่นะครับสำหรับกล้องหน้า ลำโพงสเตอริโอนะครับ มีรูหูฟัง 3.5 ยังอยู่นะ แล้วก็เป็นพอร์ต Lightning เป็น Finger Scan นะครับ แล้วก็รองรับ Apple Pencil 1 นะครับแต่มีอีกประเด็นหนึ่งที่ผมจะ ให้ข้อคิดไว้ในการตัดสินใจเลือกซื้อก็คือจอเนี่ย จอของตัว iPad Gen 8 เนี่ยมันลึกกว่าตัว iPad mini 5 นะครับ แล้วก็ขอบเขต สี P3 ของ iPad mini 5 เนี่ยทำได้ดีกว่านะครับอ่ะแล้วก็ในส่วนของน้ำหนักการพกพาการจับถือเนี่ยนะครับ อันนี้ขึ้นอยู่กับการใช้งานของแต่ละคนแล้วล่ะ เพราะว่าตัวไส้ในเนี่ยนะครับอยากจะบอกทุกคนว่ามันเหมือนกันหมดทั้งชิป A12 Bionic นะครับ แรม3 จิกนะครับ แล้วก็ตัวรอมนี่อาจจะต่างกันตัวหนึ่ง32 จิก ตัวหนึ่ง64 จิก ก็ขึ้นอยู่กับการใช้งานนะครับ แล้วก็การพกพาอย่างที่ผมบอกไปนะครับ ใครชอบตัวไหนก็ซื้อตัวนั้นนะครับ ใครมีคำถามอะไรก็คอมเมนต์มาบอกผมด้วยนะครับ และคลิปหน้าเจอกันใหม่ คลิปนี้ไปแล้ว สวัสดีครับ